ถอดออกหมดเลยได้ไหมครับ อืม ได้สิ แต่ว่าต้องสัญญานะว่าจะอยู่กับเราทั้งคืนอะ พูดแล้วนะ พูดแล้วนะ ห้ามคืนคำนะ เข้าใจไหม โอเค จัดให้ อืม อุ๊ย <laughs> เอาไงดี เอาไงดี ถอด ถอดหรือไม่ถอด เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs>
แม่ นี่แม่ไปปาร์ตี้มาอีกแล้วเหรอ
ใช่ เมื่อคืนนะ แม่สนุกมากเลยอ่ะ
หนูถามจริงๆเหอะ แม่ไปปาร์ตี้ทุกวันแบบเนี้ย แม่ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
นี่ ตกลงแกเป็นลูกฉัน หรือว่าเป็นแม่ฉันกันแน่เนี่ย
แล้วแม่ล่ะ พอเป็นแม่กี่โมง
นี่ฟอง แกเป็นลูกฉันนะแกมาพูดอย่างนี้กับฉันได้ไง อ่ะ จะซื้ออะไรก็ไปซื้อ แล้วก็รีบไปซะคนจะนอนไปไป
ไม่เอาอ่ะ เงินที่แม่ให้หนูมาเมื่อวันก่อนหนูยังใช้ไม่หมดเลย
เอ้า ไอ้ลูกคนนี้นี่ ให้บัตรไปใช้ก็ไม่เอายังไงของมันวะ
นี่หาอะไรอยู่หรอ
ขอโทษนะครับที่ต้องมาคุ้ยขยะหน้าบ้านคุณนะครับ พอดีว่าผมอยากได้แค่ขวดน้ำกับของที่คุณไม่ใช้แล้วเฉยๆครับ
อืมนี่ฉันให้
โอ้ยเยอะขนาดนี้ผมรับไม่ไหวแล้วครับ ไม่รับครับ คือผมแค่ต้องการขวดน้ำอะครับแล้วเดี๋ยวผมไปแล้วครับ
นายจะเอาอะไรก็เอาไปเถอะ ส่วนเนี่ยฉันให้ด้วยความเต็มใจ เพราะฉันรู้ว่านายต้องการใช้เงินนี้มากกว่าฉัน
แต่ผมแต่
นี่ นายยังไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
งั้นก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อข้าวกิน ส่วนเงินที่เหลือ นายก็ไปแบ่งให้ครอบครัวของนายเข้าใจไหม
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับ
งั้นฉันไปเรียนก่อนนะ
พ่อครับ พ่อครับ
มีอะไรลูก ทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนี้ด้วย
ผมสอบติดมหาลัยแล้วครับพ่อ นี่ครับ
ไหน โห ลูกพ่อเก่งจริงๆเลยเนี่ย เออ แล้ว ต้องไปรายงานตัวตอนไหน เออ ค่าเทอมต้องจ่ายเมื่อไหร่ลูก
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรายงานตัวก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวค่าเทอมน่าจะเรียกเก็บทีหลังนะครับ
อ๋อ เก่งจริงๆเลยลูกพ่อ
นี่ครับ พ่อครับผมกลับมา พ่อเป็นอะไรอ่ะ พ่อครับ
เออ คุณหมอครับ พ่อผมเป็นอะไรอะครับทำไมป่านนี้เขายังไม่ฟื้นอีกอะ
พ่อของคุณป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย ถ้าไม่ได้ผ่าตัด หมอเกรงว่าคงจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ
นี่ครับหมอเงินค่าผ่าตัดของพ่อผม
แต่ค่าผ่าตัดมัน300,000 บาทนะครับ
คือ หมอช่วยผ่าตัดให้พ่อผมก่อนได้ไหมครับแล้วผมสัญญาว่าที่เหลือเนี่ยผมจะหามาให้โดยเร็วที่สุดครับ
อืม หมอคงช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ ตอนนี้หมอคงช่วยได้แค่จ่ายยาตามอาการของพ่อคุณไปก่อนนะครับ
อืมคิดว่าไม่กล้าเหรอ นี่ บล็อกเลย นี่แกเป็นใครอ่ะ
ฉันก็ เป็นแฟนคลับเธอไง คนที่เธอเพิ่งจะบล็อกไลน์ไปเมื่อกี้ ลืมแล้วเหรอ วันเนี้ย ฉันมาอยู่เป็นเพื่อนถึงบ้านเลยนะ สนุกกันปะ
ปล่อยฉันนะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อ เอ้ยฟอง เอ้ยแกแอบพาใครเข้ามานอนในห้องเนี่ยนะ
ไม่ใช่นะคะ มันจะทำร้ายหนูค่ะแม่ แม่ช่วยหนูด้วย
อืแกนี่มันการละครจริงๆเลยนะ โอ้ แกนะแก ทำไมทำตัวแบบนี้อ่ะ เออ แต่ต้องจัดการกับแกแล้วล่ะมานี่เลย มานี่มานี่เลยนะ มานี่
เธอนี่น่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ยที่มีแม่แบบเนี้ย สงสัยจะเป็นเด็กขาดความอบอุ่นน่าดูเลยเนาะ งั้น ให้แฟนคลับอย่างฉันเนี่ยเติมเต็มความอบอุ่นให้เธอเอง
ปล่อยฉันนะโอ๊ย ขอบคุณมากเลยนะ ที่ช่วยฉันอะ
ครับ แล้ว คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับมันทำอะไรคุณหรือเปล่าครับ
ไม่อะแล้วจะเอายังไงกับมันต่อดีอะ
อืม โทรหาตำรวจสิคุณ
อ๋อจริงด้วย สวัสดีค่ะคุณตำรวจ มีโรคจิตเข้าบ้านมาค่ะ ค่ะ ค่ะรีบมาเลยนะคะ ค่ะ
เออ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เออเดี๋ยวกันสิ ที่นายมาที่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหม นายมีเรื่องอะไรหรือเปล่า บอกฉันได้นะ
อืม ไม่มีครับ คือผมแค่เดินผ่านมาแถวนี้อะครับเห็นประตูมันเปิดโล่งเลยผมก็เลยเอะใจเข้ามาดูอะครับ
ไม่จริงอ่ะ ฉันดูออกนะ ว่า นายไม่สบายใจอะไรอยู่ใช่ไหม รีบบอกฉันมาเหอะว่านายมีเรื่องอะไรไม่สบายใจอ่ะบอกฉันมาสิเผื่อฉันจะช่วยได้
คือจริงๆผมอยากจะขอยืมเงินจากคุณก่อนนะครับ ก็จะเอาไปเป็นค่าผ่าตัดของพ่อผมครับ
ได้สิ แล้วค่าผ่าตัดเท่าไหร่อ่ะ
อืม300,000ครับ
ฮะ300,000 เออ ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวของฉัน ยังมีไม่ถึง300,000เลยอะ
อืม
ทำไงดี
ก็ ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจ คุณก็ไปพักผ่อนได้แล้วนะครับ แล้วทีหลังอย่าลืมล็อกประตูบ้านให้ดีๆล่ะครับ ก็เดี๋ยวผมขอกลับก่อนครับ
แต่ฉันมี เนี่ย
หืมคุณนายตื่นมาก็แจกเงินเลยนะคะ ทีเมื่อกี้หนูเกือบโดนปั๊มแม่ไม่เห็นมาช่วยหนูเลยแถมยังมาว่าให้หนูอีก
โอ้ ก็ห้องแกมันมืดไง ก็นึกว่าแกพาใครมานอนด้วย
นี่แม่ ถึงแม่จะไม่ค่อยมีเวลาสั่งสอนหนูนะ เพราะแม่ มัวแต่ไปปาร์ตี้ แต่หนูก็ไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะ
เหรอ ฮึ นี่ แล้วมันรู้จักบ้านเราได้ไง
เออ ก็ เป็นแฟนคลับหนูนั่นแหละ
ฉันว่าแล้วเชียร์
ก็เป็นเพราะแม่แล้วแหละ ที่ไม่ค่อยมีเวลาให้หนูอ่ะ หนูก็เลยต้องไปไลฟ์สดหาเพื่อนคุยแก้เหงา แต่ หนูก็ไม่คิดว่า มันจะโรคจิตแบบเนี้ย
นี่ นี่ลูกเหงาขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ นิดหน่อยค่ะ
โถ แม่ขอโทษนะลูก ต่อไป แม่สัญญาว่า แม่จะไม่ไปปาร์ตี้ แบบนี้ทุกวัน แต่จะไปวันเว้นวันก็พอ
แม่
อะไร ล้อเล่นน่ะ เอาเป็นว่าจะลดลงแล้วกันนะ
สัญญาแล้วนะ
อืม นี่เธอ
ครับ
ขอบใจเธอมากนะ นี่ถ้าไม่มีเธออ่ะ ฉันคงต้องเสียใจไปตลอดชีวิตแน่ๆเลยอ่ะ อืม อ่ะนี่ เงินเนี้ย ฉันให้เธอ แล้วเธอก็ไม่ต้องเอามาคืนฉันหรอกนะ ถือซะว่าเป็นน้ำใจที่เธออะช่วยเหลือลูกสาวฉันไว้ <laughs> อืม รับไว้สิ จะได้เอาไปรักษาพ่อเธอไง นะ
ขอบคุณพวกคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ